สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้มี 3-4 ประเด็นที่ต้องมาชวนคิดชวนคุย เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริง จะต้องเป็นยามเฝ้าแผ่นดิน จะต้องติดตาม จะต้องช่วยกันเพื่อให้แผ่นดินไทยประเทศไทยรอดพ้นวิกฤต ทั้ง 4 ประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ประเด็นแรกเรื่องคอร์รัปชัน ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า หลากหลายเรื่องหลากหลายกรณี ที่ค่อยๆปรากฏการณ์ขึ้นมา พิษภัยของคอร์รัปชันนั้นทำลายแผ่นดินทำลายประเทศ เช่น กรณีตึกสตง. ซึ่งต้องยอมรับว่า กระบวนการตั้งแต่ออกแบบการก่อสร้าง การใช้วัตถุดิบ และการใช้งบประมาณล้วนเป็นข้อสงสัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งสิ้น และจากการที่ติดตามข่าวสารตามสื่อต่างๆ คำตอบที่ได้รับจากไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเอง ซึ่งเป็นเจ้าของตึก หน่วยงานตรวจสอบต่างๆ ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งเป็นผู้เสียภาษี ว่าทำไมข้อมูลเหล่านี้มันถึงพรั่งพรูออกมาแบบนี้ และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเป็นองค์กรหลักตรวจการใช้งบประมาณภาษีของประเทศ ภาษีของประชาชนให้คุ้มค่าที่สุดนั้น มีพฤติกรรมที่ประชาชนคนไทยตั้งคำถามหลายคำถาม แล้วประเทศจะเดินไปอย่างไร เพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่เจ้าของประเทศอย่างพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนต้องร่วมกันตรวจสอบ ร่วมกันส่งเสียง ร่วมกันตั้งคำถามว่า งบประมาณแผ่นดิน ซึ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นองค์กรหลักที่จะต้องตรวจสอบนั้น กลับมาทำเสียเองนั้น แล้วประเทศจะเดินหน้า สร้างความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน สร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติได้อย่างไร นี่ประเด็นแรกที่ผมมาชวนคิดชวนคุย ชวนติดตามว่าประเทศชาติปัจจุบันและอนาคตจะเป็นแบบไหนอย่างไร ถ้าตราบใดโครงสร้างองค์กรอิสระ โครงสร้างทางสังคม โครงสร้างทางการเมืองยังเป็นแบบนี้ ประเด็นต่อมาเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำ ต้องยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากพ่อค้าแม่ขาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากผู้ใช้แรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ล้วนส่งเสียงเดียวกันว่า สินค้าแพง ขายของยาก หารายได้ไม่พอรายจ่าย นี่คือสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นสิ่งที่เราประสบพบเจอในปัจจุบันขณะนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากนำมาแลกเปลี่ยนและรู้สึกเป็นห่วง ผ่านภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นโยบายด้านการเมืองก็มุ่งเน้นแต่จะทำบ่อนคาสิโน มุ่งเน้นแต่จะออกกฎหมายเพื่อครอบครัว เพื่อพวกพ้อง เพื่อนักการเมือง ไม่มีกติกาไหนเพื่อประชาชนเลย ทั้งๆ ที่เศรษฐกิจตกต่ำ ประชาชนหากินฝืดเคือง หนี้สินครัวเรือนพุ่งสูงขึ้น แรงงานตกงาน ไม่มีมาตรการใดๆ ที่ชัดเจนจากหน่วยงานรัฐ จาก สส. ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ล้วนมุ่งเน้นแต่ประเด็นของตนเองและพวกพ้องทั้งสิ้น นี่เป็นภาวะที่ยากลำบาก มิหนำซ้ำ การเจรจาเพื่อให้สหรัฐลดภาษีที่ขู่จะขึ้นภาษีนำเข้าจากสินค้าของจากประเทศไทย 36% นั้น จะนำเข้าก๊าซ LPG 1 ล้านตัน นำเข้าหมู นำเข้าสินค้าการเกษตร ซึ่งราคาสินค้าการเกษตร สินค้าราคาเนื้อหมูตกต่ำอยู่แล้วครับ ยิ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ กำลังซื้อยิ่งจะลดน้อยถอยลง สินค้าการเกษตรยิ่งจะตกต่ำลงไปอีก อยากฝากคลิปนี้ไปถึงรัฐบาลช่วยทบทวนประเด็นอื่น ยังมีหลายประเด็นที่เราจะต้องคุยกับสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ลดภาษีการนำเข้าจากประเทศไทยได้ อีกหลายประเด็นครับ ขอให้ยกเว้นสินค้าการเกษตรเนื้อหมู และซื้อแก๊ส LPG แพงๆจากสหรัฐมาขายให้ประชาชนคนไทย นี่มันเป็นวิกฤตสองด้านครับ ราคาพลังงานพุ่งสูง ราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำ ราคาเนื้อหมูตกต่ำอีก แล้วประชาชนจะอยู่ได้อย่างไรครับ รายจ่ายเพิ่มขึ้น รายได้ลดต่ำ ฉะนั้นฝากประเด็นนี้ถึงรัฐบาลให้ทบทวน และฝากไปถึงทีมเจรจาของรัฐบาลนำโดยนายกแพทองธารชินวัตรหรือนายกอุ๊งอิ๊ง ให้ตระหนักในประเด็นเหล่านี้ด้วย เพราะมันจะเป็นความทุกข์ยาก เพิ่มความลำบากให้พี่น้องเกษตรกร พี่น้องกลุ่มเลี้ยงหมู พี่น้องประชาชนคนไทยที่ใช้แก๊สในการอุปโภคบริโภค นี่ซ้ำเติมไปใหญ่ครับ ประเด็นต่อมาเรื่องสิทธิเหนือกฎหมาย และข่าวล่าสุดเป็นสื่อทางโลกออนไลน์ สื่อทีวีหลัก ก็คือในกรณีของลูกนักการเมืองดังในจังหวัดปทุมธานี ที่จะลงสมัครเป็นว่าที่สท.ด้วย ต้องยอมรับว่าภาพที่ปรากฏ เรื่องราวที่ปรากฏ ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยตอนนี้ปัจจุบัน คนรวยได้ประกัน คนดังรอลงอาญา คนจนติดคุกครับ ถ้าย้อนกลับไปก็นับตั้งแต่คดีของนายใหญ่ รับสารภาพในพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยลดโทษ ว่าตัวเองทำผิดจริง คอร์รัปชันจริง ยอมรับคำตัดสินของศาล โทษ 8 ปีลดเหลือ 1 ปี ขนาดโทษลดเหลือ 1 ปี ยังไม่ติดคุกสักวันครับ เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ผมใช้คำว่าพัก นี่ประชาชนตั้งคำถาม ไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหานะครับ ประชาชนตั้งคำถามว่าไปพักรักษา ไปพัก หรือไปรักษาตัว การพิสูจน์ทราบ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการปปช.แพทยสภา ค่อนข้างที่จะล่าช้าผิดปกติ นี่เป็นเอกสิทธิ์เหนือกฎหมายหรือเปล่า มหาเศรษฐี ผู้มีอำนาจทางการเมือง ทำอะไรก็ไม่ผิดอย่างนั้นเหรอครับ ศาลตัดสินแล้วกรมราชทัณฑ์ ออก ระเบียบ เหนือคำตัดสินของศาลได้ แล้วศาลจะมีความสำคัญต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อคำตัดสินของศาล โดนระเบียบราชทัณฑ์ออกมา อยู่เหนือกว่าคำตัดสินของศาล เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ประเทศไทยกำลังประสบพบเจอ นี่เป็นตัวอย่างบางตอนไม่ว่าจะเป็นคดีของนายใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคดีของลูกนักการเมืองจังหวัดปทุมธานี ที่ภาพข่าวก็ ออกมาชัดเจนว่าสนิทสนม กับ นายใหญ่สนิทสนมกับ นายก อุ๊งอิ๊ง ในการที่ไปงานบวชและถ่ายรูปร่วมกัน แล้วสังคมจะอยู่ยังไงครับ คนรวย คนมีเงิน ทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมายเอาผิดไม่ได้ คนจนเข้าป่าเก็บเห็ดติดคุก สังคมจะอยู่ยังไงครับ ประเด็นต่อมาที่ผมอยากจะพูดคือ ประเด็นที่ผมพูดไปแล้วว่าคนรวย คนมีอำนาจทางการเมืองมีเอกสิทธิ์เหนือกฎหมายทำอะไรก็ไม่ผิด ประเทศไทยเข้าสู่รัฐล้มเหลวหรือเปล่าครับ นี่ประชาชนทั่วไปตั้งคำถามครับ การบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายเป็นเพียงเศษกระดาษหรือเปล่า บังคับใช้เฉพาะกับคนจน คนรวย คนมีอำนาจทางการเมือง ทำอะไรก็ไม่ผิด ทุจริตคอร์รัปชันโกงกินชาติโกงกินแผ่นดิน รับสารภาพว่าผิด ก็ไม่ติดคุกสักวัน ลูกคนรวย ขับรถ ชน คนหาเช้ากินค่ำ กระทำย่ำยียังไง ก็ได้อย่างนั้นเหรอครับ และสังคมจะอยู่ยังไงครับ ในเมื่อกฎหมาย บังคับใช้เฉพาะ คนที่หาเช้ากินค่ำ บังคับใช้เฉพาะกับคนจน บังคับใช้เฉพาะกับตาสีตาสา แต่คนรวยคนมีเงิน จะทำอย่างไรก็ได้ ละเมิดกฎหมายอย่างไรก็ได้ ขอให้มีเงินมีอำนาจทางการเมือง รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักนายกรัฐมนตรี ทำอะไรก็ไม่ผิดอย่างนั้นเหรอครับ นี่ประเทศไทยเข้าสู่รัฐล้มเหลว ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้น 4 ประเด็นหลักที่ผมมานำเรียนพูดคุยในวันนี้ ถึงเวลาแล้วที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เราเป็นเจ้าของประเทศ เราจะต้องร่วมมือกัน รื้อโครงสร้างพวกนี้ให้มันเป็นธรรม เพื่อคนส่วนใหญ่ เพื่อคำว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประชาธิปไตยต้องเพื่อคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพื่อพวกพ้อง การเลือกตั้งครั้งหน้า การเมืองภาคประชาชนต้องเข้มแข็ง เลือกคนดีเข้าสู่สภา เลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายเพื่อคนยากคนจน มีนโยบายที่ทำได้จริงเพื่อคนส่วนใหญ่ อย่าเลือกนักการเมืองพรรคการเมืองเดิมๆ หน้าเดิมๆ แล้วสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองประเทศไทยก็จะเป็นแบบเดิมๆ พี่น้องประชาชนคนไทยก็จะโอดครวญว่าทำไมเศรษฐกิจตกต่ำ ทำไมการบังคับใช้กฎหมาย บังคับใช้เฉพาะคนจน คนหาเช้ากินค่ำ เศรษฐีคนมีเงินมีอำนาจทางการเมือง ทำไมทำอะไรถึงไม่ผิดกฎหมาย เราก็จะเจอสภาพสังคมแบบนี้ แล้วเราจะส่งสภาพสังคมแบบนี้ไปให้ลูกหลานเราในอนาคต ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นผมมาย้ำเตือนครับ การเมืองภาคประชาชนต้องเข้มแข็ง ถ้าอยากรื้อโครงสร้างพวกนี้ ถ้าอยากปรับเปลี่ยนพวกนี้ เรื่องพวกนี้ไปเป็นการส่งสังคมที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้กับลูกหลานเราต่อไป วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ